สวัสดีค่ะ บ้านสวนทำเลในเมืองนะคะ ราคาที่ย่อมเยาค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ตลาดโนนทันค่ะ ตั้งอยู่ในซอย สวนมยุรา ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้ตลาดโนนทัน บึงแก่นนคร โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทัน ม.ศรีปทุม โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นค่ะ บนพื้นที่นะคะมีบ้าน2หลังค่ะ หลังที่ 1 มี 1 ห้องนั่งเล่น 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ หลังที่ 2 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีถนนตัดผ่านหน้าแปลงที่ดิน สัญจรไปมาสะดวกค่ะ บรรยากาศก็เงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆเลยด้วยนะคะ ปัจจุบันมีผู้เช่าอยู่เก็บค่าเช่าเดือนละ 4,500 บาทค่ะ แปลงนี้ทางด้านผู้ขายต้องการขายในราคา 2,190,000 บาท ส่วนค่าโอนคนละครึ่ง ท่านใดสนใจนะคะ ท่านติดต่อทักคุยรายละเอียดสอบถามคุยเจรจากันโดยตรง ติดต่อนัดหมายเข้าชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ